เราจะมาดูกันว่ารสชาติมันจะดีขนาดไหนกันเชียว เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เลยมาม่าชานมไข่มุกครับผมเห็นตามกระแสเยอะแยะมากมายนะครับว่ารสชาติมันค่อนข้างที่จะดีนะครับท่านผู้ชมอ่ะเราจะมาดูกันว่ารสชาติมันจะดีขนาดไหนกันเชียว เราจะมาดูกันเลยครับว่าในมาม่านี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะมาแกะกันเลยครับ กลิ่นที่ได้นะครับมันเหมือนมาม่ามากเลยครับท่านผู้ชมสำหรับสิ่งที่อยู่ในนี้ครับเราก็จะเห็นมีนี่เลยครับผมไข่มุกนะครับทำไมมาดูเละๆเนี่ย <laughs> ต่อมานะครับก็จะเป็น หลอดนะครับ แล้วก็จะมี ส้อมมาให้นะครับแล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับ สองอย่างนะครับน่าจะไม่มีอย่างอื่นแล้วใช่ไหมโอเคใช่นะฮะเราจะมาต้มมาม่ากันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ได้ทำการใส่น้ำร้อนลงไปในมาม่าเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะมารอสามนาทีกันแล้วเราจะมากินกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาใส่ผงลงไปเลยสิ่งที่ผมจะใส่ลงไปตอนแรกก็คือผงสีแดงนั่นเอง เราจะดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง คุณผู้ชม หืม กลิ่นเหมือนไอ้นั่นอะ ชานมไต้หวันท่านผู้ชมลองดมสิ นะครับท่านผู้ชมอ่ะ มันไม่มีกลิ่นครับท่านผู้ชมอ่ะ เราจะมาใส่ลงไปกันเลยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะใส่อะไรลงไปก่อนตากล้องอยากใส่สีไหน เอาสีไหน
สีม่วงครับ
สีม่วงก่อนนะโอเคมา เราใส่สีม่วงลงไปก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม ผมเหมือนแฟบเลยอ่ะท่านผู้ชม อ่ะโอเคเราจะมาคน กันก่อนเลยนะครับมนุษย์ครับมนุษย์ <laughs> โอเค ท่านผู้ชมครับ ผมรู้ว่าสีมันเหมือนอะไร ปูนซีเมนต์ <laughs> อ่ะโอเคเอ้ย ไหนๆเขาก็ มีหลอดมาให้นะครับเราก็จะมาใช้หลอดบ้างดีกว่า ใส่หลอดลงไปเลยครับลองชิมน้ำของมันก่อนเดี๋ยวว่ารสชาติจะเป็นไง จืด โอเค ใส่อันต่อไปเลยครับ ไม่สีมันดูจืดๆอ่ะเราใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า เราใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า ผมว่ามันอาจจะยังไม่ครบสูตรนะครับ มันก็ต้องเติมไข่มุกลงไปครับท่านผู้ชมอ่ะ เติมไข่มุกลงไปเลยนะครับ รสชาติเมื่อกี้บอกเลย ยอดมากเลยครับท่านผู้ชมอ่ะไข่มุก ผมอยากลองชิมไข่มุกว่ามันจะเป็นยังไง อืม ท่านผู้ชม ที่ ไข่มุกเขาหวานดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เออผมว่าก็อร่อยดีครับแต่ว่า ลองไข่มุก ลงไปเลยแล้วกันนะครับ ผมอยากเก็บไข่มุกไปกินทีหลังนะท่านผู้ชม โอ้เกาะกันเป็นแพนะครับท่านผู้ชมอ่ะ เอาไข่มุกจมลงไปแล้วครับท่านผู้ชมโอเค ลองชิมเลยรสชาติจะเป็นยังไง ไข่มุกอร่อยดีครับท่านผู้ชมแต่ว่า ตัวน้ำซุปกับมาม่ามันก็ มันก็ ไม่เข้ากันท่านผู้ชมมันเหมือนไอ้แกงอะไรสักอย่างที่มันเป็นสีขาวๆผมจำชื่อไม่ได้ท่านผู้ชมถ้าใครนึกได้ครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าอยากรู้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงครับท่านผู้ชมสามารถไปซื้อได้เลยครับที่ Shopee นะครับก็มี Lazada ก็มีหรือว่าตามเว็บต่างๆนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถไปจัดหาซื้อได้สนใจนะครับอยากจะซื้อมาม่าชานมไข่มุกตามผมนะครับ ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเข้าไปในหน้าเบราว์เซอร์ของผมที่ จัดเตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับก็ไปซื้อจากเบราว์เซอร์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้แล้วกันนะครับส่วนใครที่ ดูผ่าน TikTok นะครับก็ปัดซ้ายแล้วก็ไป กดหน้าโปรไฟล์ของผมเลยครับลิงก์ก็จะมีทิ้งไว้ให้ครับก็จะเป็นไปซื้อผ่าน Shopee แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวจะไปกินมาม่ากันต่อเลยแล้วกัน เป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวมาม่าชานมไข่มุกนะครับท่านผู้ชมใครที่สนใจนะครับก็ไปที่ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ